ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
วิธีการแก้ปัญหาพื้นกระเบื้องที่มันเย็นๆนั่งแล้วมันสะดุ้งก้นเนี่ยนะคะ นิ่มก็เลยใช้พรมมาปูพื้นค่ะ แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ โลกนี้ของนิ่มเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเลย เพราะว่าพรมเนี่ยแหละค่ะมันทำให้เกิดความรู้สึกใหม่ๆ แล้วก็ทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆ เสียอย่างเดียวอะคุณผู้ชม ทำน้ำหกใส่ ทำกาแฟหกใส่เนี่ย มันจะต้องมีการแก้ไขกัน มันจะต้องมีการเช็ดแล้วก็รักษากันมาดูกันไหมคะว่าการรักษาพรมนั้นมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย มีวิธีรับมือง่ายๆ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
Did you know
พรมเป็นวัสดุยอดนิยมที่ใช้ปูพื้นเพื่อกันลื่นและเพื่อความสะอาดของพื้นและเท้าของเราค่ะ ประโยชน์ของการปูพื้นด้วยพรม นอกจากจะทำให้เรารู้สึกหรูหราสวยงาม และดูมีรสนิยมแล้วยังสามารถดูดซับเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ พรมยังสามารถช่วยรักษาอุณหภูมิภายในห้องให้พอเหมาะ ช่วยประหยัดค่าเครื่องปรับอากาศได้อีกทางหนึ่งด้วย พรมที่เราพบมากที่สุดในปัจจุบันมีสองประเภทนะคะ พรมที่ทอด้วยมือจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ขนสัตว์ ไหม หรือเส้นใยพืช มักจะมีลวดลายและสีสันสวยงาม ใช้ประดับตกแต่ง ส่วนใหญ่จะมีราคาแพงค่ะ ประเภทที่สองคือพรมที่ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์ในระบบอุตสาหกรรม นิยมใช้ปูพื้นห้องและอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ พรมเป็นวัสดุที่สกปรกง่ายค่ะ ถ้าไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดี ก็อาจจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และมีอายุการใช้งานที่สั้นลงด้วยได้ วันนี้สิคะ เราจะมีวิธีการดูแลพรมอย่างง่ายๆมาฝากกันนะคะ อย่างแรกค่ะใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดพรมเป็นประจำ อย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง และหากเป็นไปได้ ดูดขจัดฝุ่นทุกวันเลยก็ยิ่งดีนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่มีสัตว์เลี้ยง เพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ ในกรณีที่พรมมีกลิ่นเหม็นอับที่เกิดจากการเปียกชื้นนะคะ เราก็ทำได้โดยการเปิดหน้าต่างห้องทิ้งไว้ เพื่อจะระบายอากาศ จากนั้นค่ะ ให้นำเบกกิ้งโซดามาโรยทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมง แล้วใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดออกกลิ่นก็จะหายไปในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียว ส่วนใครที่เผลอทำของเหลวหกหล่นบนพรมนะคะ อาจจะทำให้มีรอยเปื้อน อย่าเพิ่งตกใจค่ะ ให้รีบใช้ผ้าแห้งซับของเหลวนั้นๆออกทันที อย่าเช็ดหรืออย่าถูเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รอยเปื้อนนั้นขยายวงกว้างออกไป จากนั้นค่ะทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดพรมโดยเฉพาะ และสุดท้ายนะคะ ในกรณีที่พรมปูพื้นมีรอยกดทับจากการวางเฟอร์นิเจอร์ที่มีน้ำหนักมากกว่า วิธีแก้ง่ายๆก็คือ ให้วางก้อนน้ำแข็งลงไปบนรอยกดทับ ปล่อยทิ้งไว้จนน้ำแข็งละลาย และแห้งไปเองตามธรรมชาติ จากนั้นค่ะ ให้ใช้แปรงขนนุ่มๆ แปรงลงบนรอยกดทับนั้น แล้วพรมก็จะฟื้นตัวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รักษานะคะ ใช้อะไรรักษาให้ดี เราจะยืดชีวิตการใช้งานของมัน จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยๆ ประหยัดด้วยดีด้วย เอาละค่ะ Did you know ของเราวันนี้เวลาหมดแล้ว คุณผู้ชมติดตามพวกเราต่อได้ในคราวหน้า แล้วก็คราวต่อๆไปยังจะมีเรื่องน่าสนใจอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนเดิม วันนี้นิ่มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Did you know?